ป๊าดดอกนี้ สวยมากเลยทุกคน หนึ่งดอก สองดอก สามดอก ดอกนี้ใหญ่มากทุกคน คุณแม่ ใหญ่คักอีหลี โอ้โห พี่น้องใหญ่มาก อู้ยใหญ่มากเลยทุกคน โอ้โห ดอกนี้พี่น้อง ป๊าด ใหญ่มาก ใหญ่ก็ดอก นี้อีก สองดอกนี่แกงอิ่มเลยพี่น้องเบิ่ง ใหญ่คักแน่ เห็ดผึ้งหวานดอกนี้เหลือครึ่งดอกพี่น้อง แต่ว่ายังสวยอยู่จ้ะ เห็ดผึ้งขาลาย ป๊าดโถ งามอยู่เด้พี่น้อง เห็ดผึ้ง หมวกแดง พาดเนื้อแน่นอยู่เด้ ปาดขา อุ้ยงามอยู่พี่น้อง ยังบ่แก่ เห็ดผึ้งหมวกแดงอันนี้แซ่บพี่น้องนี่ หลายคนเพิ่นมักมักได้เนื้อมันแน่น สวย ดอกนี้สวยมากทุกคน นี่ เห็ดผึ้งหวาน เห็ดมะนาว นี่ เห็ดมะนาวจะเป็นดอกแบบนี้ เห็ดมะนาวจ้ะ สวยมาก เห็ดมะนาวป๊าดดอกใหญ่ดอกงามค่ะพี่น้อง นี่ เห็ดปวกฝรั่งพี่น้อง ก็ดอกจุ่มๆอยู่ นี่ เห็ดปวกฝรั่ง ดอกนี้พี่น้อง โอ้ดอกใหญ่ นี่เลยค่ะ เห็ดปวกฝรั่ง กินได้เด้อค่ะ อันมันสีรสชาติคือเห็ดเฟี้ยงบ้านเฮาแม่พี่น้องนี่ อร่อยมากเลยนะทุกคน ย่างมาเจอ เห็ดมันปู ป๊าดพี่น้องยังงามอยู่เลย ป๊าด คือมาดอกใหญ่แท้ เห็ดมันปูยักษ์ ดอกนี้ขึ้นบ่ได้ เบิ่งดอกนี่ ปื๊ด พี่น้องเบิ่ง เห็ดมันปูจ้า นี่เห็ดมันปูฝรั่งเป็นดอกแบบนี้เด้อพี่น้องนี่ มันใกล้สิวายแล้วพี่น้อง มันเลยเป็นลักษณะนี้เด้อค่ะนี่ เห็ดมันปูจ้า เห็ดดำพี่น้อง ดอกงามอยู่ มีเป็นหย่อมๆ มันไม่เยอะ เราก็ใช้มือถอนเอา มันบ่หลายก็ใช้มือถอนเอาเด้อจ้า นี่ โอ้ย เห็ดหยังคือมันเป็นหย่อมๆอยู่แท้ ออกเป็นหย่อมๆ นี่ พวกเราพี่น้องมึงบรรยากาศป่า เปลี่ยนเอิดเติด หมู่บ้านเห็ดแดงสวยๆ เห็ดตายเบื่อพี่น้องเบิ่งพุ้นน่ะ งามว่าซั่น สวยมากมาย เห็ดตายเบื่อพี่น้อง มาเด้อค่ะทุกคน มาตัดขาเห็ดนำกันบัดทีนี้ มาฮอดบ้านแล้ว เห็ดผึ้งหวานมันมัน ได้เต็มคุเลยพี่น้อง เห็ดผึ้งหวานยังไม่วายนะจ๊ะทุกคน นี่ดอกใหญ่ๆ เอามานำ เดี๋ยวแกะรังผึ้งให้ดู ว่ามันมีหนอนบ่พี่น้อง โอ้ย หมานหลาย เนี่ย เห็ดนี่มันยังสิมีอีกอยู่เด้พี่น้อง มันสิออกเรื่อยๆอยู่ โอ้ย แกะรังผึ้งออกให้เบิ่ง รังผึ้งมันก็สีแก่ๆเนี่ยค่ะ เฮาก็สิเอาออก มาตัดขาเห็ดทักทายทุกคนเด้อ เนี่ย เอาไปแกง เอาไว้ซุป บอกพี่น้องบ่มีหนอนเด้นี่ เอามีดคือเป็นตัวลายตัวลายแท้ มีดบ่เข้าบ่จ้า นั่งตัดขาเห็ดจักหน่อยก่อนเด้อ ไปเก็บเห็ดมายืน เทิงก้มเทิงเงย เป็นจั่งใดพี่น้อง มักบ่คลิปเก็บเห็ด คลิปเก็บเห็ดชอบไหมคะ เห็นบ่ ดอกมันบาน เดี๋ยวจะเหลาดอกกลมแล้วก็ผ่าให้ดูด้วยนะจ๊ะ อันนี้ก็สิเหลาซื่อๆเด้พี่น้อง ยังบ่ล้างเด้นี่ เดี๋ยวอันลวกเสร็จแล้วค่อยล้าง เอาแต่ขี้เหงื่อออกก่อน อาจสิบ่เห็นชัดเนาะ เดี๋ยวเราค่อยถ่ายมุมไกล อันนี้ถ่ายมุมไกลทักทายก่อน เพราะว่าอยากให้เห็นเห็ดนี่ เห็ดดอกสวยๆ เบิ่งดูพี่น้อง นี่ ดอกสวยๆ ดอกน้อยๆ เราก็ได้มาเด้พี่น้อง จีมัน ได้มาสี่จี สี่จีงามๆ วางไว้ก่อน พาพี่น้องเบิ่งก่อน อากาศเย็นแล้วหนอนก็สิบ่ค่อยมีปานใดนะ มีเป็นบางดอกไหมพี่น้อง นี่ เห็นไหม ไม่มีหนอนนะคะ มันก็สิมีแค่เป็นบางดอก เดี๋ยวสิพาให้พี่น้องดู แบบนี้เราก็สิเอาไปลวก แล้วก็อัดไว้ถ้าแกงให้พี่น้องเบิ่ง อยู่ป่าก็ตัดออกมาหลายเติบแล้วพี่น้อง มาฮอดบ้านเขากลับมาเล็มนิดๆหน่อยๆ ป๊าด เห็ดป่านี่เก็บตั้งแต่มันเริ่มออกแหมพี่น้อง บ่มีคนมาเก็บเลยป่านี่ป่าใหม่ สงสัยบ่ทันมีคนฮู้ ไปเก็บเห็ดป่าใหญ่นะคะ นี่เห็นบ่ แต่สิเอาดอกที่เฮาตัดหนอนออกหลายๆให้พี่น้องเบิ่ง อุ้ย งามสะออน ดอกใดหือ แม่นดอกนี้ดอกเนาะ ดอกนี้สะอาดแล้วผ่าเลยจ้ะ เห็นบ่ ผ่าเสร็จก็ไปลวก ลวกแล้วก็รอให้เย็นแล้วก็อัดใส่ถุงแช่แข็งเลย เอ๊ะ ดอกไหนนะที่เฮาตัดหนอนออก แน่นแน่น ฟังเสียง แน่นปัง ดูจ้ะ ดูจ้ะ ดู สวยไหม ตื่นขึ้นก็เข้าป่าเก็บเห็ดเลยพี่น้อง กลับมาบ้านค่อยมาอาบน้ำทีเดียว ตื่นขึ้นก็เข้าป่าเลย โอ้ย เห็ดงามหลายพี่น้อง ดอกใหญ่ๆนี่มันก็บ่เฒ่าเด้พี่น้อง เนื้อมันแน่น เนื้อมันแน่นมาก อุ้ย ดอกนี้เป็นรูปหัวใจเห็นบ่ หัวใจนะคะทุกคน ผ่าตรงหัวใจเลย ไม่มีหนอนค่ะ สวยงาม ดอกใด ดอกนี้ นี่ ตรงนี้ค่ะ เป็นโล่งๆ นี่เห็นบ่ เป็นวาว เขาก็ตัดออก นะ เห็นบ่ มันก็สวย นี่ ตัดไปบ่กี่ดอกก็เกือบเต็มอันนี้แล้ว บางดอกที่มันอยู่หม่องอันลมพัดหม่องแดดมันก็เหี่ยว อันใดอยู่ฮ่มไม้มันก็สวยนะจ๊ะ มันก็สดชื่นสวยงาม ขนาดย่างบ่ทั่วป่าเด้พี่น้อง เก็บเห็ดประมาณ 1 ชั่วโมงนี่ล่ะ สวยมาก นี่ เดี๋ยวตัดขาเห็ดต่อก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ฟ้าวตัดฟ้าวแล้ว เดี๋ยวสิได้เอาไปลวก
Kan också dröja ända till måndag. Artisten och producenten, han dömdes i juli för två fall av prostitutionsbrott, blev uppmärksammad av efterhand och isolerades mot 20 års fängelse. Men många bedömare är att straffet är Ja, det är många turer att ha koll på, så här kommer
Rapparen och producenten Sean Diddy Combs har varit en framgångsrik hiphopmogul sedan 90-talet. Han ligger bakom storheter som Mary J. Blige, Usher och Notorious B.I.G. När Biggie sköts ihjäl 2012 går under namnet Puff Daddy låten I'll Be Missing You som blev en världshit. 2023 vänds allt upp och ner. Sean Combs anklagas av sin ex-flickvän, artisten Cassie Ventura, för misshandel och våldtäkt. Han nekar på det någon som vittne. Kort därefter publicerar CNN en video där Combs misshandlar Ventura. På då träder fler män och kvinnor fram och anklagar honom för övergrepp vid så kallade freak-offs, flera dagar långa strålkrig.
Och så en återblick på gårdagskvällens spel i Europa League. Att missa en straff är svagt. Att missa ytterligare en är riktigt illa. Men att missa tre